ลิงไม่เห็นช่วยชนะเลยคีโป ไปเพอตาม
Minions, servants, soldiers of the cold dark, obey the call of Kel'Thuzad.
โอเค
Back to work!
ว่าเรา save แล้วล่ะมั้ง เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามี Deathwing เราตายเนี่ย เฮ้ยเขาได้ Deathwing เราตายเนี่ยลืม โน้ไป BM มัน โอ้เขามี Deathwing เราแพ้แล้วเนี่ย
I'm out of cards!
BM มากไป โอ้ <laughs> no โอ้เราได้ต่ำสุดด้วยสามถึงห้าโอ้ย ไปไปช่วยตีแล้ว
To me.
โอ้เกมชนะแท้ๆไปเล่นให้มันแพ้ทำไมเนี่ย เราเล่นให้มันแพ้ได้ยังไงนี่ Game of Thrones เรา BM เราจะโดนพุนิชตลอดเลย เออ เฮ้ยแต่ทีมเรามีคนเยอะกว่านะ เขาไม่ตีโคด้วย
Bring the pain.
คือจริงๆแล้วผมแบบกลัวไม่ได้ใช้ Murloc ให้เป็นประโยชน์นะครับเขาอุตส่าห์ให้ Murloc มาเลยต้อง BM หน่อยนะจะได้เอา Murloc ชนะถ้าเราชนะเราชนะเพราะ Murloc ไม่ลงนี่ไม่ชนะนะเนี่ย นะเขารู้ตัวแล้ว แต่เตียโคมันก็ดีกว่าโดนสิบสองอยู่ดีผมว่า I am more than a fish I am more than a man เขาเธอหน้าเขาโดนสิบสองเขา armor up เป็นสิบสี่แปลว่า เขาโดนสอง damage ตาย เอา Murloc ตีเข้าไปสองตัวชนะ Murloc get Rekt by Murloc โอ้ Murloc กัดอยู่ โอ้โห อี ที ซี เราต้องคาบ อี ที ซี